ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Masked Rider Gai หรือ Masked Rider Rhino นั่นเองนะครับ ก่อนที่ผมจะสอนนะครับ ผมมีโค้ดทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ จะให้ทุกคนนะ ซึ่งโค้ดแรกนะครับมีชื่อว่ากาเซเร่นั่นเองนะครับ ส่วนโค้ดที่2นะครับจะมีชื่อว่า 100K เมื่อทุกคนใส่โค้ด 2 อย่างนี้นะครับ ทุกคนจะได้ 1,000 เยนแล้วก็ gear box มานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็หมดแล้วนะสำหรับโค้ดที่ผมจะแจกวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ Masked Rider Gai กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนจะต้องมี Decade Level 40 นะ หลังจากนั้นก็มี Empty Deck 1 อัน แล้วก็ Contact Card อีก 1 อันนะครับ เหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องมีไอเทมที่มีชื่อว่า Rhino Horn นะครับ หรือว่าเขาแรดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Newspaper นั่นเอง ซึ่งจะ drop จาก Zebra นะ ก็คือตัว Monster Zebra นั่นเองนะครับ ส่วน Rhino Horn เนี่ยจะ drop จาก Masked Rider Cobra Anta นะครับ แล้วก็ตัว Masked Rider Gai หรือ Rhino นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะต้องเอา 2 อย่างเนี่ยมารวมกันนะครับ ให้มันกลายเป็น Perfect Rhino Horn นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาไปคุยกับโอดินนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำไงนะสำหรับ Perfect Rhino Horn นะครับ ซึ่งมันจะต้องมี Newspaper 2 อย่างนะครับ แล้วก็ตัวไอเทมที่มีชื่อว่า Rhino Horn 2 อย่างนะครับ ถึงจะทำได้นะ ก็ให้ตามผมมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงรถบัสให้เรามาหลังรถบัสนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดพูดคุยกับเขานะ เมื่อเรากดพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัว Rhino Horn มานะครับ เป็นแบบ perfect นะ ก็ให้เรากลับไปคุยกับโอดินนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับไปคุยกับโอดินนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูก่อนนะครับ ว่าบอสมาสค์ไรเดอร์ไรโนและก็ Zebra Monster นะครับว่าอยู่จุดไหนนะ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาตรงจุดที่เรานั้นจะต้องมีเลเวล 35 กว่านะครับ ก็คือจุดนี้แหละนะครับ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับรถบัสนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยให้ทุกคนเดินไปตรงตัวคล้ายๆกับว่าลานกว้างหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ ก็ให้ทุกคนวิ่งตามผมมาได้เลย ผมจะขอเรียกว่าเป็นกรงเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่รู้จะเรียกอะไรนะ นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีรูอยู่ในนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอบอส Rhino นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็ทุกคนสามารถมาฟาร์มได้ตรงนี้นะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือ Zebra Monster นี่เองนะครับ ก็คือตัว Zebra Monster เนี่ยจะอยู่ตรงจุดที่เราเพิ่งเข้ามาตะกี้เลยนะ นี่นะครับตัว Zebra Monster นะครับ มันก็จะอยู่ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะ ทุกคนสามารถมาฟาร์มเอาตัวหนังสือพิมพ์ได้นะครับ ก็เมื่อทุกคนมีของครบตามที่ผมบอกก็คือ แล้วทุกคนเอาไป craft เป็น Perfect Rhino Horn เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนตามไปคุยกับโอดินนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วกดคุยกับโอดินเลย เมื่อเรากดคุยนะครับ ให้เราเลือก deck ของ Masked Rider Rhino นะครับ เมื่อเราเลือก deck เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัว deck ของ Rhino ให้เรากดใช้งาน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ Masked Rider Rhino มาแล้วนะครับ วิธีการรับ Rhino ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็ส่งเองด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ